สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มปุ่ม Home iPhone 11 พอดีลูกค้าซื้อเครื่อง iPhone 11 มา แล้วทีนี้มันไม่มีปุ่ม Home ลูกค้าก็อยากได้ปุ่ม Home ก็มาให้ทางร้านเราทำให้ เราก็จะพาไปเพิ่มปุ่มเลย มันจะเป็นปุ่มลอยอ่ะ มันไม่เหมือนแบบรุ่นเก่านะ ที่จะมีปุ่มอยู่ที่เครื่องเลย บางคนก็ใช้งานไม่เป็นไง เพราะไม่มีปุ่ม Home เดี๋ยวเราก็จะมาสอนนะ วิธีการเพิ่มปุ่ม Home เข้าไปยังไง ขั้นแรกก็ไปที่การตั้งค่านะทุกคน เดี๋ยวจะเข้าหน้าแรก เดี๋ยวทุกคนจะงง ตั้งค่าทุกคน แล้วเลื่อนหาการเข้าถึง การเข้าถึงมันจะเป็นรูปตัวคนนะทุกคน เลื่อนดูน่าจะไม่เจอนะ น่าจะอยู่ด้านบนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยทุกคน มันจะเขียนว่าการช่วยการเข้าถึงเนี่ย ทุกคนคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปแล้วหาคำว่าสัมผัสนะทุกคน มันจะเขียนว่าสัมผัส นี่ เจอละ สัมผัส ให้คนคลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ เนี่ยเลื่อนดูทุกคน นี่นะ มันอยู่ตัวแรกเลยนะ ตัวเปิดปุ่มโฮม มันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะ แต่มันปิดอยู่ เราจะทำการเปิด นี่ เปิดเลย เห็นไหม มาละ มาละปุ่มโฮมอ่ะ เนี่ยก็กดออก กดอะไรใช้งานได้ปกติ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิด ปิดได้ก็ปิดตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเปิดก็เปิด ตอนนี้เราก็จะเปิดให้ลูกค้านะ เนี่ยใช้งานได้แล้วทุกคน ก็แค่นี้แหละทุกคน ก็ง่ายๆ คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวมีคลิปหน้าจะมาแบ่งปันความรู้ใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย